Line OA แล้วก็หน้าร้าน LINE Shopping นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าเข้ามาอยู่ใน เหมือนเป็นวงเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงจรอันนี้แล้วนะคะเป็น Line OA Line Shopping แล้วเนี่ยนะคะ เราจะเก็บฐานลูกค้าได้ โดยการติด chat tag ตามกลุ่มได้ เมื่อกี้เหมือนมีคนเพิ่งถามมานะคะ ต้องบอกว่าการติด chat tag เนี่ยมันมีได้หลากหลายนะคะ เสียงหายละคะ ได้ยินชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ ยังได้ยินอยู่พิมพ์1มาเลยค่ะเดี๋ยวถ้าได้ยินไหมคะ ใครยังได้ยินอยู่พิมพ์1มาค่ะโอเคค่ะ ได้ยินนะโอเคค่ะนะคะยังไงบอกได้นะคะ เกิดเสียงหายไปเลยยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะนะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ เครื่องมือในการแบ่งกลุ่มลูกค้าเรามี chat tag นะคะ chat tag เนี่ยเป็นการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามกลุ่มต่างๆ ที่แต่ละร้านวางไว้ มันมีหลากหลายแบบเลยค่ะ แบ่งตามบางคนแบ่งเป็นลูกค้าหัวร้อน ลูกค้าโอนเร็ว ลูกค้าสายเปย์นะคะ ตามพฤติกรรมลูกค้าแต่ละคนที่เจอมา บางร้านที่เป็นธุรกิจบริการแบ่งตามแอดมินค่ะ แอดมินน้ำหวาน แอดมินน้ำใส แอดมินน้ำฟ้าสมมุตินะคะ แอดมินใครดูแลเจ้าไหน ปิดการขายของลูกค้าคนไหนได้นะคะ ธุรกิจที่เป็นบริการเนาะเขาอาจจะแบ่งตามแอดมินนะคะนะสมมติใครที่อยากจะแอดมินทำยอดของลูกค้าเดือนนี้ได้กี่เจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือแบบนี้ค่ะ บางร้านเนาะเป็นขายสินค้าที่ จะ let's say ว่าสมมุตินะคะ สินค้าเนี่ย ซื้อไปมีอายุการใช้งานได้ 3 เดือน สมมติเป็นครีมแล้วกันครีมเนี้ยนะคะใช้ได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ สมมุติลูกค้าซื้อไปเดือนมกราสมมุตินะคะ เราอะติดแท็กอ๋อแสดงว่ามีนาเขาจะหมด ติดแท็กมีนาไว้รอเลยนะคะ หรือติดแท็กเมษาไว้ก็ได้อะเมษา1เมษาปุ๊บเราค่อนข้างรู้แล้วว่าของของเขาเนี่ยน่าจะหมดไปแล้ว เมษาปุ๊บเรา broadcast ตาม chat tag คนที่ติดแท็กเมษา เพราะฉะนั้นค่ะมันจะเล็งได้ตรงเป้ามากขึ้นว่าอ๋อลูกค้าที่เราติด chat tag ไว้ว่าเมษายนเนี่ยสินค้าเขาหนึ่งน่าจะหมดแล้ว แล้วเขาอาจจะกำลังมองหาสินค้าใหม่นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะ เพิ่มให้เขากลับมาซื้อซ้ำเนาะหมายความว่าเขาน่าจะหมดแล้วก็เราจะซื้อใหม่ แต่แทนที่เราจะรอเขามาซื้อใหม่เนี่ยเรา broadcast เอาโปรส่งให้เขา หรือบางคนค่ะอยากจะ upsell สมมุติลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบิลไม่เท่ากันอะอย่างกลุ่ม VIP อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะออเดอร์หนึ่งประมาณ 5,000 สมมุตินะ กลุ่มที่เป็นลูกค้า รองลงมาอาจจะบิลประมาณ 1,000 สมมุติว่าคุณจะ upsell อะค่ะนะ upsell กลุ่ม VIP เนี่ยจาก 5,000 อาจจะ up สมมติว่าวันนี้ใหญ่เขาซื้อ 6,000 7,000 อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอา สินค้าที่ราคา 6,000 7,000 ไปขายให้เขา แต่ขณะเดียวกันกลุ่มที่บิลประมาณ 1,000 ตลอดทุกเดือนเลยเนี่ย การที่ให้เขาซื้อสินค้าสูงขึ้นอาจจะยากขึ้น อาจจะ upsell แค่แบบขาย upsell ประมาณ 2,000 3,000 ประมาณนี้ค่ะ คืออันเนี้ยแล้วแต่ทาง แล้วแต่แบรนด์ แล้วแต่ร้านค้า แล้วแต่ประเภทสินค้านะคะ แต่ละร้านก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันเนาะ สามารถลองดูเลยว่านะคะ ร้านของเราเนี่ยจุดประสงค์ของการดูแลลูกค้าหนึ่งอยากจะ upsell อยากจะดูแลตามแอดมินหรืออยากจะเขาเรียกว่าอะไรคะดูแลตามกลุ่มลูกค้ากลุ่ม VIP กลุ่มลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าบางคนทำคอนเทนต์แพลตฟอร์มอื่นๆแล้วมาปิดการขายบน LINE Shopping อาจจะติดแท็กว่าลูกค้าที่มาจากโซเชียลมีเดียอันนี้มาจากโซเชียลมีเดียอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนะสามารถที่จะออกแบบนะคะการติด chat tag ให้ตรงกับ โจทย์หรือตรงกับสิ่งที่ทางแบรนด์หรือทางร้านค้าเนี่ยต้องการรวมถึงตอบโจทย์เรื่องของสินค้าด้วยนะคะ ใช่ค่ะติด chat tag สมมติว่าคือแล้วแต่นะคะสมมติว่าสินค้าของเราสมมติน้ำพริกถ้วยหนึ่งเนี้ยค่ะเราขายน้ำพริกใช่ไหมน้ำพริกถ้วยเนี้ยสมมติกินคนเดียวเนี่ยอาจจะกินได้1เดือนสมมตินะคะสมมติเราคิดว่าเขาซื้อไปแล้วเดือนนี้ปลายเดือนเนี่ยน้ำพริกต้องใกล้หมดเราก็ติดแท็กไว้รอเลยว่าซื้อต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ติดแท็กกรกฎารอไว้สมมติกรกฎาเราจะปิดการขายถูกไหมคะก็ broadcast ไปหากลุ่มที่เป็นกลุ่มกรกฎาเนาะเพราะว่าอะไรคะเพราะกลุ่มนี้เคยซื้อไปมิถุนาเนาะก็ broadcast หากลุ่มกรกฎาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะนะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเรื่องของการติด chat tag เนาะนะคะใช้ระบุลักษณะเฉพาะนะคะสามารถติดได้ทั้งบนเดสก์ท็อปหรือบนมือถือเลยแล้วก็เพื่อเราติดแล้วเนี่ย broadcast กลับไปหาเขาได้ด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้ต้องตกลงกันในทีมแอดมินนะบางคนเนี่ยแอดมินติด chat tag ที่หลากหลายมากนะคะบางทีอาจติดซ้ำกันอะไรกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้ วันนี้ใครเริ่มติด chat tag นะลองมาวางว่าสมมติเอาง่ายๆเลยค่ะ5แท็กเราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะแบ่งแบบไหนดีเป็นยังไงบ้างนะคะนะ รวมถึงค่ะระบบหลังอันนี้นะคะ ถ้าใครใช้แพ็กเกจรายเดือน LINE OA นะคะไม่ว่าจะเป็น 1,200 หรือ 1,500 เราจะมีฟีเจอร์เพิ่มเรียกว่า Action Tag นะ Action Tag นะคะวันนี้ใครใช้แพ็กเกจรายเดือน OA อยู่ไปดูหลังบ้านได้เลยมี Action Tag ไหมนะคะ Action Tag คืออะไรคะการติด Chat Tag ที่อัตโนมัตินะคะ เพิ่มเติมอธิบายให้ฟังคือว่า Action Tag เนี่ยนะคะคือเขาเรียกว่า เอาแทนที่แอดมินเนี่ยต้องมานั่งติดแท็กทีละคนไล่ติดแท็กเราให้ระบบอัตโนมัติช่วยติด chat tag ให้โดยการที่เราไปกำหนด keyword อะไรบางอย่างไว้แล้วถ้าลูกค้าพิมพ์มาอาจจะตรงกับ keyword นั้นทั้งหมดหรือบางส่วนระบบจะจับติดแท็กให้ทันทีอย่างเช่นลูกค้า สมมุตินะคะลูกค้าเราตั้งไว้ว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้าพิมพ์มาคำว่าโปร ส่วนลดโปรโมชั่น หรือคูปองสมมุตินะคะถ้ามี keyword คำเหล่านี้ค่ะให้ระบบเนี่ยช่วยติดแท็กคำว่าสนใจโปร แล้วเราเวลามีโปรเนี่ยเราจะ broadcast ไปหากลุ่มที่สนใจโปรได้อันนี้ละค่ะมันคือมาช่วยแอดมินทำงานนะคะตรงนี้ต้องใช้แพ็กเกจเรียน OA นะคะ โอเค นอกจากยิง ad นะคะ เดี๋ยวครูพิจารณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าเปิดร้านครั้งแรกทำอย่างไรให้คนรู้จักร้านเรานะคะ นอกจากนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากๆในการขายออนไลน์ เพราะว่า ต้องบอกว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์เพิ่มนะคะ ใครใช้แพ็กเกจ IDMOA อยู่ตอนนี้ นะคะ ไปดูได้เลยนะ จะมี สิ่งที่เรียกว่าแคมเปญ คุณสามารถ broadcast กลับไปหา คนที่เคยซื้อของของคุณบน LINE Shopping ได้นะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะนะ broadcast ไปหาเพื่อน broadcast ไปหาคนที่ เคยสนคนที่สนใจ ลูกค้าที่สนใจคืออาจจะเป็นคนที่เคยมาเลื่อนดูหน้าร้านของเรา หรือคนใส่ตะกร้าแล้วยังไม่ซื้อ ระบบจะไปจัดกลุ่มว่าคนนี้สนใจ เราสามารถ broadcast ไปหาคนที่สนใจให้เขามาซื้อได้ หรือใครที่เคยซื้อไปแล้ว เคยซื้อกี่เดือนดี 1 เดือน 2 เดือน 7 วันที่ผ่านมา เรา broad Shop ที่คุณสามารถ broadcast จาก My Shop ได้นะคะนะ ใครใช้แพ็กเกจรายเดือน OA นะคะ สามารถไป broadcast ได้นะคะ แล้วก็นะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่านะคะ Line Point เนาะซึ่ง Line Point ตรงนี้ค่ะนะคะ ร้านที่ใช้มีโปรโมท Line Point เนี่ยเพิ่มยอดขายนะกว่า 61% ร้านค้าเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ร้านค้านะคะที่เขาเป็นตัวอย่างนะคะ ร้านค้าที่เขาเนี่ยเปิดและบิด LINE Pay นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยช็อปผ่านบัตรเครดิตเดบิตและบิด LINE Pay แล้วได้ LINE Point เนาะเขาก็บอกว่ากระตุ้นให้ลูกค้านะยอดขายดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่ LINE เนี่ยมอบให้ไม่ต้องรอนะคะ 6677 นะคะนะเราสามารถสร้างยอดขายได้ทุกวันทุกสัปดาห์จาก LINE Point ได้เลยนะคะ รวมถึงนะ นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าคูปองส่วนลดนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะสามารถตั้งได้นะคะ บน LINE Shopping ร้านค้ากว่า 70% ยอดขายโตร้านค้าที่ทำฟีเจอร์นี้เนี่ยยอดขายโตขึ้นกว่า 70% เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีระบบ LINE Shopping API ค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าร้านค้าไหนที่กังวลว่า เออเราขายหลายช่องทาง อยากจะมีระบบสต็อกตรงกลางให้จัดการง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามีpartner ก็คือ Source นะคะนะมีทั้งจัดการออเดอร์ผ่านด้วยพวก API จัดการสต็อก แล้วก็จัดการสินค้านะคะ สนใจรายละเอียดเดี๋ยวคุณพี่แจงบอกช่องทางให้ว่าจะติดต่อสอบถามทางไหนได้บ้างนะคะ เสียงเบาไปเหรอคะ ได้ยินชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ ค่ะ ค้างเหรอคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ชัดแล้วไหมคะ ถ้าชัดแล้วพิมพ์คำว่าชัดมาหน่อยนะคะ ใครได้ยินชัดเจนพิมพ์ชัดมาหน่อยนะคะ โอเคนะคะ นอกจากนี้โอเคขอบคุณค่ะนะคะ ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะนะกว่า 200 ท่านนะคะ เมื่อกี้มีคนถามว่า แล้วถ้าเกิดเราไม่ยิง ad มีโอกาสไหนบ้างที่ร้านเราจะได้ขึ้นโปรโมทและมีคนเห็นต้องบอกว่าอันนี้ค่ะนะ เป็นสิ่งที่ต้องทำเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ใครที่เปิด LINE Shopping แล้ว อยากให้ทุกคนค่ะไปหมั่นตรวจสอบในระบบหลังบ้าน กดเข้าร่วมแคมเปญแล้วก็สมัครนะคะ สม่ำเสมอเลย เพราะว่าอะไรคะ ตรงนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่ร้านของคุณจะขึ้นไปอยู่บนหน้า LINE Shopping หลัก ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามา search หาของมานั่งดูนั่งช็อปนะคะ ทุกวันนี้ผู้ใช้งานเกินกว่า 12 ล้านคนแล้วนะคะ ที่เข้ามาค้นหาสินค้าตรงนี้ ตรงนี้ค่ะเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับการถูกมองเห็นหรือได้ยอดขายแบบออร์แกนิกไม่ต้องยิง ad เลยนะคะ วันนี้ใครที่อยู่ในคลาสเรียนนะครูพี่แจงมีสิทธิพิเศษมามอบให้นะ อยู่ด้วยกันยันจบนะคะ คุณจะมีโอกาสแบบนี้แบบไม่ต้องกดเข้าร่วมแคมเปญเลยค่ะนะ เดี๋ยวครูพี่แจงอีกอึดใจเดียวนะคะ จะมาบอกกันถ้าเกิดได้เข้าร่วมแคมเปญแล้วนะคะ ก็จะมาขึ้นแบบนี้นะคะ สรุปวันนี้ค่ะสรุปนะ ขออนุญาตเลยเวลามานิดนึงนะคะ ใกล้จบแล้วอีก 3 นาที การขายของบน social commerce วันนี้หัวใจหลักเลยนะว่า 1 เลยค่ะทำยังไงให้ลูกค้าจดจำแล้วก็เป็นฐานแฟนเราในระยะยาวนะคะ ไม่ใช่ให้เขารักเราวันเดียวนะ ให้เขารักเรายาวๆนะคะ แล้วกลับมาซื้อซ้ำด้วยนะคะ รวมถึง LINE Shopping เองนะคะ วันนี้เนี่ยเราเป็นเครื่องมือที่บอกว่าตอบโจทย์นะ การขายบน social commerce อย่างนี้มากๆนะคะ เราเป็นเครื่องมือที่ให้คุณเนี่ยที่ใช้ OA ขายได้อยู่แล้วนะคะ ปิดการขายและสร้างการซื้อซ้ำจากฐานแฟนได้ง่ายขึ้น รวมถึงค่ะ จะดีงามขนาดไหนถ้า LINE นะ ลูกค้าของคุณเนี่ยได้ LINE Point กลับไปด้วยจากการจ่ายเงินชำระเงินนะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องรอวันสำคัญเลย สมมติว่า LINE Point นี่มีแจกทุกวันนะคะ แต่ก็ต้องมีวันสำคัญที่ LINE Point คูณ2คูณ3ไปอีกนะคะ คุ้มยิ่งกับคุ้มนะคะนะ และจุดเด่นหลักๆเลยนะคะ เราอยากจะให้ทุกคนนะ build chat and shop นะคะ ดูแลลูกค้านะคะ ลูกค้าซื้ออยากจะ chat and shop ก็ได้ หรือลูกค้าคลิกตะกร้าเองก็ได้เนาะ การสร้างแบรนด์ให้เข้มแข็ง สร้างฐานแฟนให้เหนียวแน่นมั่นคง และสร้างยอดขายอย่างต่อเนื่อง รวมถึงวันนี้ค่ะ ที่เล่ามา ใช้ฟรี ไม่มี GP ค่ะทุกคน โอ้โห อะไรมันจะดีงามขนาดนี้คะนะคะ ฟรีหมดเลยนะ เว้นแต่เมื่อกี้ฟีเจอร์เนาะ Broadcast กับ Action Tag นะ แต่ว่าคุณต้องใช้ระบบแพ็กเกจรายเดือน OA ถ้าใช้แพ็กเกจรายเดือน OA ก็มาใช้ตรงนี้ฟรี ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ คุ้มไหมคะ คุ้มนะใครว่าคุ้มพร้อมแล้วพิมพ์มาหน่อยค่ะนะ พิมพ์พร้อมมาก็ได้นะคะ นะวันนี้พิมพ์หลายรอบนะคะ ครูต้องการกำลังใจ นะ อยู่ด้วยกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ มาถึงหน้าที่ทุกคนรอคอยนะคะนะ คุ้มคุ้มอ่ะคุ้มนะ GP ก็ไม่เสียนะคะ แถมยังได้ LINE Point โอ้โหนะคะ ดีกว่านี้ไม่มีแล้ว คุ้มมากๆนะ รออะไรอยู่คะ เริ่มเลยไหมคะ เริ่มเลยนะคะ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้เมื่อเริ่มขายวันนี้อ่ะต้องบอกว่าเราเนี่ยนะ วันนี้นะคะรบกวนฝากทีมงานนะคะ ช่วยส่งลิงก์ให้อีกทีนะคะ ใครยังไม่ได้เปิดร้านมี OA แล้วยังไม่ได้เปิด ไปนี่เลย lineshoppingseller.com ค่ะทุกคนคะเข้าไปกดปุ่มเปิดร้านค้าฟรีแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะมี online shopping นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ โหลดแอปค่ะนะใครที่จะทำผ่านมือถือจะทำผ่านคอมหรือมือถือได้เช่นกันนะคะ หรือแอปพลิเคชัน My Shop ค่ะ iOS Android เข้าไปโหลดกันได้เลยนะคะนะ โอเค ใครบอกว่าคุณพี่แจงวันนี้ อยากจะมีหน้าร้านแล้วพร้อมแล้วแต่ทำไม่เป็นมีทีมงานส่งวิดีโอสอนเปิดร้านค้ามาแล้วนะคะ มีวิดีโอให้ดูเข้าไปดูทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวมีคู่มือแจกด้วยนะ แล้วก็นะคะ วันนี้ยังทำไม่เป็นไม่เป็นไร เรามีคลาสเรียนค่ะทุกคนค่ะคลาสเรียนมือใหม่และมือโปรทุกสัปดาห์เลย ทุกสัปดาห์จริงๆ พรุ่งนี้ใครว่างบ่าย 2 โมงเวลาเดิมมาเจอกันครูพี่แจงแล้วก็ LINE Certified Coach จะสอนเปิดหน้าร้านหมายความว่าเปิดหน้าร้านแล้ว อยากให้ทุกคนนะวันนี้ขอการบ้านหนึ่งข้อนะคะ ไปคลิกมาก่อนนะ คลิกเปิดมาก่อน พรุ่งนี้ค่ะ 9 มิถุนาเรามาลุยกันนะคะ จะสอน set up สร้างรายการสินค้า ตั้งช่องทางการชำระเงินนะคะ ตั้งการจัดส่ง สอนใช้ฟีเจอร์ จัดคูปองยังไง wow item ยังไงนะคะ สอน set up หน้าร้าน พรุ่งนี้เนี่ย ถ้าใครอยากรอมีหน้าร้าน มาเรียนกันนะคะ พร้อมขาย พร้อมมีออเดอร์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ว่าง ไม่ต้องห่วงค่ะ มีอีกหลายวัน มี 16 มี 23 30 คือเนื้อหาเหมือนกัน เรียนวันไหนก็ได้นะคะ ใครบอกว่าไม่ว่างเลย ไม่เป็นไร มีวิดีโอย้อนหลังเนาะนะคะ มีสอนสร้างขั้นหน้าร้านอยู่นะคะเข้าไปที่ลิงก์วิดีโอนั้นใน YouTube นะคะ ก็จะเจอลิสต์ที่ครูพี่แจงนะ สอนกับครูพี่ลินดี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ มันมีวิดีโอเยอะมากๆเลยทำตามได้ รวมถึงวันที่ 10 นี้ เจาะลึกฟีเจอร์เทคนิคเพิ่มยอดขาย อันนี้เนี่ยร้านที่เคยมีหน้าร้านอยู่แล้ว สงสัยฟีเจอร์ตรงไหนนะคะ จัดโปรแบบนี้ยังไงนะคะ จะใช้ฟีเจอร์ประยุกต์กันยังไงนะ มาฟังได้นะคะ หรือมือใหม่อยากจะมาฟังก็มาฟังได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามือใหม่เนี่ยอยากให้เข้าคลาส beginner ก่อนนะคะ วันนี้มาเข้าคลาสนี้แล้วเข้าคลาส beginner แล้วก็เข้าคลาส master 3คลาสปุ๊บนะคะ ยอดขายมารัวๆนะคะ โอเค วันนี้ค่ะนะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ มีอะไรอีกบ้างที่เราจะมาฝากทุกคน เมื่อกี้มีคลาสเรียนไม่พอ วันนี้นะคะ ทุกคนขาอยากโปรโมทนะคะ อยากขึ้นโปรโมทหน้าร้าน LINE Shopping ครูพี่แจงมีสิทธิพิเศษให้นะทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ ทุกคนที่เช็คอินเข้าเรียนวันนี้ครูพี่แจงมีข้อมูลเนาะสาเหตุที่เราเก็บว่าทำไมต้องเช็คอิน LINE OA นะคะนะ วันนี้เนี่ย เชื่อมต่อภารกิจ 4 อย่างนะคะ ภารกิจ 4 อย่าง 1 ค่ะ เชื่อมต่อ LINE OA กับระบบหลังบ้าน My Shop 2 ค่ะ ลงสินค้าอย่างน้อย 3 รายการนะคะ 3 สร้างคูปองส่วนลด และ 4 ออกออเดอร์แรกภายใน 15 มิยอนี้นะคะ ภายใน 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคุณพี่จังจะคัดเลือกร้านนะที่ทำตาม4ขั้นตอนนี้แต่ว่าขออนุญาตเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะนะหนึ่งเลยคือ ร้านเนี่ยต้องไม่ขายอะไรที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนะคะหรือสินค้าที่อาจจะแบบเกี่ยวกับพวกเกิดความเชื่อโชคลางอะไรประมาณนี้นะคะนะที่แบบว่าอาจจะแบบนะแบบมีความสุ่มเสี่ยงนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่านะคะไม่อาจจะคือถ้าเกิดคุณทำตาม5สินค้าของคุณเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่า ไม่ได้ผิดอะไรนะคะแล้วก็หน้าร้านดูน่าเชื่อถือมีที่มาที่ไปนะคะแล้วคุณทำตาม4ขั้นตอนนี้นะคะเราเนี่ยจะเอาหน้าร้านขึ้นไปโปรโมทนะคะนะวันนี้ทุกคนที่มาเรียนและมาอยู่ด้วยกันถึงตรงนี้นะทุกคนแคปหน้านี้เลยได้ค่ะแคปไว้เลยนะคะนะเปิดหน้าร้านให้เสร็จลงสินค้าอย่างน้อย3รายการสร้างส่วนลดแล้วก็ออกออเดอร์แรกภายในนะคะ สละสิทธิ์ตรงนี้ค่ะนะคะไม่แน่ใจ ข้อกำหนดใช่ไหมคะใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือต้องเป็น สมมุตินะคะถ้าเกิดไม่สร้างส่วนลดเนี่ยไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะสร้างเป็น wow item หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะลองส่งมาดูก่อนเดี๋ยวทีมงานจะลองเลือกคัดเลือกดูค่ะนะคะรูปโปรไฟล์ตั้งบน LINE OA ได้เลยค่ะนะคะถ้าจัดส่วนลดให้อยู่แล้วนะคะก็ส่งมาก่อนได้ค่ะเดี๋ยวทีมงานจะพิจารณานะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นน้องให้ลูกค้าอยากเข้ามาซื้อนะคะ คูปองส่วนลดค่าส่งสามารถคูปองส่วนลดพลิกแพลงได้ค่ะสมมุตินะ ค่าส่งปกติมัน50 บาทใช่ไหมคะไปสร้างคูปองไว้50 บาทแล้วบอกลูกค้าเลยว่าอันเนี้ยคุณซื้อสินค้าครบเท่านี้นะสมมติคุณซื้อครบ 2,000 คูปองตรงนี้คือส่วนลดนะลดไป50 บาทนะคะลูกค้าคลิกซื้อ 2,000 3,000 ส่วนลดค่าส่งเท่าไหร่นะคะเอาไปพลิกแพลงได้เนาะโอเค โอเคค่ะเรานะคะได้ค่ะเปิดนะวันนี้นะคะ ถ้าได้ค่ะของคนที่ผ่านมาทันค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องมีข้อมูลเช็คอินเข้ามาเรียนนะเพราะว่าพิเศษสำหรับลูกศิษย์ <laughs> ลูกศิษย์สิคะนักเรียนแล้วก็ร้านค้าที่มาเรียนตั้งใจอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวครูพี่แจงอยากจะพาทุกคนนะขึ้นไปโปรโมทนะคะ ถ้าลูกค้าเคยซื้อสินค้าแล้วนะคะถ้าเกิดมีการเช็คอินเข้าเรียนแล้วก็มีออเดอร์นะคะภายใน15มิถุนายนนี้เดี๋ยวทางทีมจะดูนะคะนับจากวันนี้เนาะนับจากช่วงที่มีข้อมูลวันนี้จะดูว่าวันนี้ถึง15มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะนะ เช็คอินถ้าทุกคนที่อยู่ทางนี้เข้ามาห้องนี้ได้แปลว่าผ่านการเช็คอินมาแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะไม่ต้องกังวลนะคะการที่ทุกคนมานั่งกันด้วยกันแบบนี้ได้แปลว่าผ่านการเช็คอินมาแล้วนะคะนะ โอเคนะคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนใน OA นะคะโอเคนะคะเช็คอินโอเคเช็คคำว่าเช็คอินในที่นี้คือทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในคลาสเนี่ยค่ะจะได้ลิงก์อันนึงมาถูกไหมคะถ้ากดจากลิงก์มาเนี่ยแปลว่าทุกคนนะ เข้ามาเรียนได้แปลว่าทุกคนเนี่ยมีข้อมูลเช็คอินให้ครูพี่แจงแล้วนะคะ ได้ทุกร้านไหมนะคะถ้าบอกตอนนี้ก็คือ จะพาขึ้นทุกร้านแต่ต้องดูนะคะเพราะสินค้าที่ลงมาเนี่ยหนึ่งเคยบางทีเนี่ยรูปไม่ชัดเจนเป็นสินค้าอะไรก็ไม่รู้นะคะหรือไม่มีที่มาที่ไปดูไม่น่าเชื่อถือนะคะช่องทางการชำระเงิน ดูไม่น่าเชื่อถือหรืออะไรเงี้ยค่ะเรามีการตรวจสอบนะหนึ่งเลยอ่ะอยากให้ดูน่าเชื่อถือมีตัวตนเชื่อถือได้นะคะสองสินค้าไม่ผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าอยากให้นึกถึง ในมุมของคนซื้อเนาะสมมติว่าเราเอาขึ้นแคมเปญแล้วเนี่ยนะคะถ้าสินค้าของคุณเนี่ยเราคัดร้านที่อาจจะแบบเอ๊ะลูกค้าซื้อไปแล้วแต่สุดร้านค้าไม่ส่งของอะไรเงี้ยนะคะนะก็เลยจะเป็นร้านค้าอยากให้เป็นร้านค้าที่นะคะทำสินค้าดูน่าเชื่อถือนะ3รายการนะคะ ได้ค่ะได้นะคะสินค้าแมสอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อยากได้โปรโมทโอเคนะคะ ข้อ3เพิ่มเงื่อนไขอื่นได้ไหมนะคะสามารถส่งมาเดี๋ยวยังไงอะค่ะเดี๋ยวยังจะแจ้งไปในห้องอ่านเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอยากทราบมีการส่องยิง ad ไหมนะคะ ยิง ad เพิ่มเพื่อนนะคะตอนนี้มีคลาสเรียนเก่าสามารถไปดูวิดีโอเนาะตอนนี้คุณพี่จังยังลงให้ใน Open Chat นะคุณสุริเพนโอเคเดี๋ยวขอไปต่อนะคะ ทำแล้วไม่ต้องส่งทางไหนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะจะเข้าไปดูนะคะเพราะว่าทันทีวันนี้นะคะที่ทุกคนเข้าเรียนนะทุกคนเข้าเรียนเนี่ยเราเนี่ยมีร้านค้าเนาะทุก คนต้องกรอกที่คุณพี่แจงบอกว่าให้กรอก LINE OAID มานะคะนะไปเช็คอินลิงก์เข้าเรียนนะวันนี้นะคะใครอยู่ใน Open Chat นะไปเช็คอินให้หน่อยนะคะจะได้นะคุณพี่แจงเอาเก็บข้อมูลจากตรงนั้นนะคะแล้วนะคะจะ เอาข้อมูลมาดูว่าร้านไหนทำตามที่เงื่อนไขที่บอกแล้วบ้างนะคะ Pre-order ได้เหมือนกันค่ะสินค้าเนี่ยนะคะถ้าออกออเดอร์แล้วเนี่ยค่ะคือเราดูจากการที่มีออเดอร์เข้ามาค่ะแต่ว่าในแง่ของการจัดส่งที่สมมตินะลูกค้าชำระเงินมาวันนี้สินค้ารออีก1เดือนสมมตินะคะเราดูจากการที่มีออเดอร์เข้ามาวันนี้ค่ะนะคะดูจากออเดอร์นะคะ คุณนัทประคันนะคะใช่ไหมเอ่ยโอเคยังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะมีอีกนิดนึงนะ และเรายังมีแคมเปญสุดว้าวอีกเมื่อกี้การโปรโมทแล้วยังไม่พอค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมาเรามีแคมเปญดีๆมาฝากด้วยนะคะ
เชิดหน้า ขยับนิดนึงโพส ดี ดี LINE Shopping เข้าใจร้านค้าแห่งไหนก็อยากถึงสินค้า
เปิดร้านกับ LINE Shopping วันนี้
ได้เลือกเราช่วยโปรโมทฟรี ถ่ายแบบกับสินค้าของคุณเอาให้ดัง เอาให้ปัง LINE Shopping ใจดีให้เลือกซุปตาร์ช่วยโปรโมทสินค้าฟรีเพื่อพ่อค้าแม่ค้าไทย
ความดีงามของเรายังไม่หมดนะคะใครอยากได้ซุปตามาช่วยโปรโมทสินค้าของคุณเมื่อกี้ได้โปรโมท LINE Shopping แล้วยังมีแคมเปญค่ะทุกคนคะอยากให้ซุปตามาช่วยถือสินค้าคุณโปรโมทแบบนี้ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานส่งลิงก์ไปสมัครให้นะคะ สามารถนะคะนะเข้ามากรอกลิงก์สมัครได้นะคะ วันนี้ยังไม่ได้สมัครไม่เป็นไรใครไม่มีหน้าร้านนะก๊อปลิงก์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรบกวนทีมงานนะ ช่วยส่งลิงก์ให้นิดนึงนะคะนะลิงก์สมัครแคมเปญฟรีซุปตานะคะ โอเค การเช็คอินนะคะ การเช็คอินก็คือทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาเรียนในห้องนี้นะคะ แปลว่าไม่ต้องกังวลนะ ได้ผ่านการเช็คอินมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลิงก์การเข้ามาเรียนเนี่ยนะคะ คือต้องเช็คอินก่อนเนาะ ทุกคนจะได้กรอก Line OA ID ต่างๆมา แล้วถึงจะเข้ามาห้องนี้ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครูพี่แจงเนี่ยมีข้อมูลร้านค้าแต่ละคนแล้ว เดี๋ยวยังไงทีมงานเนี่ยจะเข้าไปเช็คดูว่าแต่ละท่านเนี่ยทำตามเงื่อนไขครบถ้วนไหมนะคะนะโอเค แล้วก็นะคะ มีคนถาม Open Chat นะคะ ช่องทางเรียนรู้ของเรานะคะ lineshoppingselleracademy.com นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราจะประกาศผลเนาะถ้าใครได้ขึ้นแคมเปญบนช่องทางเว็บไซต์นะคะ รวมถึงนะคะเราจะโปรโมทแจ้งทุกคนผ่านทางสมาคมพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือห้อง Open Chat นี้นะคะ ใครยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะคะ สามารถสแกนแล้ว ก็สามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ cut off นะคะ คือภายใน 15 มิยอนี้เนาะนะคะ แล้วเราเนี่ยจะประกาศผลว่าใครได้ขึ้นบ้างนะคะ ภายใน 17 มิยอนะคะ แล้วร้านค้าที่ได้ขึ้นเนี่ยจะขึ้นวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ขึ้น 1 เดือนนะคะ 1 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ประกาศผลนะ โอเคนะคะ ประกาศผลเดี๋ยวครูพี่แจงนะ จะมาแจ้งทั้ง2ช่องทางนะคือ 1 บนเว็บไซต์ lineshoppingseller.com กับ 2 นะคะ ในห้อง Open Chat สมาคมพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ถ้าร้านค้าวันนี้อยากให้ทุกคนนะแคปไว้เลยนะคะ เชื่อมต่อลงสินค้าอย่างน้อย 3 รายการนะสร้างคูปองส่วนลด แต่ถ้าใครที่ยังสร้างคูปองส่วนลดไม่ได้ด้วยข้อจำกัดอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสินค้าลดอยู่แล้วเดี๋ยวทางทีมจะพิจารณานะ เพราะเข้าใจว่าบางแบรนด์เนี่ยนะคะ อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องบริษัทเนาะอาจจะเรื่องของสินค้านะคะ ดูเรื่องของ บริษัท ดูเรื่องของ โซเชียลมีเดีย อื่นๆประกอบกันเนาะนะคะนะแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปนะ สร้างคูปองส่วนลดนะคะ แล้วก็ออกออเดอร์แรกนะคะ นะคะ โอเคนะคะวันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะ เข้าใจแนวทางการขายแล้วนะคะวันนี้นะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้อง Open Chat นะคะ เดี๋ยวครูพี่แจงนะคะส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้อีกทีหนึ่งนะเพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้มานะคะ เข้ามาอยู่ด้วยกันนะ โอเคค่ะนะคะ อันนี้สามารถกดจากลิงก์นี้ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตเกินเวลามาประมาณ 10 นาทีนะคะ หวังว่าวันนี้ร้านค้าทุกคนนะ จะได้รับความรู้แล้วก็จะนำเทคนิคนะคะ ดีๆแบบนี้รวมถึงนะใครยังไม่ได้เริ่มนะคะ ก็สามารถมาเริ่มกันได้เลยนะคะ การเช็คอินไม่ต้องกังวลนะคะเมื่อกี้คุณแจงบอกไปแล้วว่าถ้าคุณมาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยนะคะแปลว่าคุณเนี่ยผ่านการเช็คอินมาแล้ว เพราะว่าการได้มาอยู่ในซูมลิงก์เนี่ยต้องกรอกข้อมูลร้านค้ามาก่อนนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะนะคะทำตาม 4 ขั้นตอนพรุ่งนี้มาเรียนต่อพรุ่งนี้มาเจอกันนะ ใครที่ยังอยากจะมีหน้าร้านนะคะ มีเวลาถึง 15 มิยอนะคะ ทุกคนค่ะยังมีเวลานะคะนะพรุ่งนี้ไม่เข้าใจมาเรียนกันมาเจอกันนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันแล้วอยากจะได้รับความรู้เพิ่มไม่อีกวันศุกร์ก็มาเจอกันได้อีกนะคะ สอนกันทุกวันแบบนี้ก็มาเรียนกันทุกวันได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะวันนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ วันนี้ใครกลับไปเปิดร้านช้อปปิ้งและขอยอดขายมาแบบปังๆรัวๆเลยนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ